เคยได้ยินไหมว่า ผู้หญิงจีนโบราณรัดเท้าเพราะอยากสวย ผมว่าหลายคนก็คงคิดแบบนั้นใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้ผมจะมาเฉลย จริงๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ การรัดเท้าเนี่ยเริ่มต้นในราชวงศ์ซ่ง แต่ไม่ใช่เพื่อความสวยอย่างเดียว แต่มันเป็นการแสดงออกถึงสถานะทางสังคม เท้าที่เล็กจิ๋วหรือที่เรียกว่าเท้าดอกบัวทองเนี่ยบ่งบอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องใช้แรงงาน เพราะเท้าเล็กขนาดนั้น เดินเหินก็ลำบากแล้วไงล่ะ ที่สำคัญมันยังเชื่อมโยงกับค่านิยมทางเพศในยุคนั้นด้วยครับ มองว่าเท้าเล็กๆเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ บอบบาง น่าทนุถนอม ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สังคมมองว่าผู้หญิงที่ดี แต่แต่อย่าเข้าใจผิดว่าผู้หญิงทุกคนอยากทำนะครับ การรัดเท้ามันเจ็บปวดทรมาน และส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมาก มีรายงานจาก University of California Los Angeles ที่ศึกษาเรื่องนี้โดยละเอียด บอกเลยว่าการรัดเท้าทำให้เกิดปัญหาการเดิน การทรงตัว และโรคต่างๆ อีกมากมาย สรุปมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยอย่างเดียว แต่มันคือส่วนผสมของสถานะทางสังคม ค่านิยมทางเพศ และความเชื่อที่ผิดๆที่กดทับผู้หญิงในยุคนั้น เรื่องนี้แหละที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด เข้าใจตรงกันนะ